สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทุกคน วันนี้นะคะก็มาพบกับครู ประภาพรศรีบุญเรือง ในรายวิชาภาษาไทย วันนี้ครูจะพานักเรียนทุกคนไปเรียนเรื่องอะไร ตั้งใจฟังและชมวิดีโอให้ดีๆ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ ทีนี้เราก็มาเข้าบทเรียนกันเลยนะคะ ซึ่งบทเรียนที่เราจะเรียนในวันนี้ก็คือเรื่องการอ่านจับใจความสำคัญจากนิทาน มาดูกันที่ความหมายก่อน มาดูว่าการอ่านจับใจความสำคัญเนี่ยคืออะไรนะคะ การอ่านจับใจความสำคัญเนี่ยก็คือการมุ่งให้ผู้อ่านนะคะ ค้นหาสาระสำคัญจากนิทานที่เราอ่านว่าผู้เขียนเนี่ยต้องการแสดงทัศนคติอย่างไรนั่นเองนะ มีจุดมุ่งหมายอย่างไรให้เราเห็นอะไรในนิทานเรื่องนี้นั่นเอง สไลด์ต่อมานะคะ นักเรียนมาดูซิว่าคืออะไร เขาบอกว่านิทานคืออะไร อ่า เรามาดูกัน นิทานนะคะก็คือเรื่องราวที่เล่าต่อๆกันมาเป็นระยะเวลายาวนานนะคะ แต่ไม่ทราบแน่ชัดว่าเริ่มเล่ากันมาตั้งแต่เมื่อใด ทีนี้นิทานเนี่ยมันมีข้อดีของมันนะคะ นักเรียน ข้อดีของมันก็คือใช้เพื่อความสนุกสนานเพลิดเพลิน นักเรียนจะสังเกตเห็นได้ว่าตั้งแต่เราเนี่ยเรียนชั้นอนุบาลมาใช่ไหมคะ คุณครูแต่ละท่านเนี่ยเขาก็จะเริ่มเล่านิทานให้พวกเราเนี่ยฟังกัน ใช่ไหมอ่า และเวลาเราฟังนิทานเนี่ยเราก็จะรู้สึกชอบ ตื่นเต้น สนุกแล้วก็เพลิดเพลินไปกับมัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น นิทานก็ยังมีข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะคะ นิทานยังมีข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือ นิทานสามารถให้ข้อคิดแก่เรานะ ให้ทัศนคติที่ดีแก่เรา เพราะว่าผู้เขียนเนี่ย เวลาเขาเขียนนิทานเนี่ย เขาจะสอดแทรกคติเตือนใจข้อคิดให้คนอ่านเนี่ยนำไปปฏิบัติใช้ได้ สไลด์ต่อมานะคะก็จะเป็นเรื่องของหลัก การอ่านจับใจความสำคัญจากนิทานนะหลักการอ่านจับใจความสำคัญจากนิทานเนี่ย อาจจะใช้หลักการจับใจความสำคัญเหมือนกับการอ่านเรื่องยาวๆทั่วๆไปนะคะคือ เน้นการสรุปสาระสำคัญของเรื่องในลักษณะการย่อความนะคะซึ่งมันมีขั้นตอนดังนี้ไปดูกันเลยค่ะ ข้อแรกนะคะข้อที่หนึ่ง เขาบอกว่าให้เราเนี่ยอ่านแบบคร่าวๆนะเพื่อสำรวจหาสิ่งที่สนใจก่อน อ่านแบบให้ผ่านผ่านตาไปก่อนหนึ่งรอบนะคะ ต่อมามาดูที่ข้อสอง ข้อสองเขาบอกว่า อ่านเพื่อเก็บใจความสำคัญนะคะ วิธีนี้เนี่ยอ่านเพื่อเก็บใจความสำคัญเนี่ยจะเป็นวิธีการที่จะนำไปสู่กระบวนการ ย่อความอีกด้วยแต่ว่าการย่อความเนี่ย เดี๋ยวขอคั่นไว้ก่อนนะครูจะยังไม่สอน ต่อมาต่อมา ข้อที่สาม เขาบอกว่าให้ตั้งคำถามให้สอดคล้องกับประเด็นสำคัญของเนื้อเรื่องว่ามีใคร ทำอะไร ที่ไหน เมื่อไหร่ อย่างไรและทำไมนะคะเวลาเราอ่านเสร็จปุ๊บนะคะเราก็เริ่มตั้งคำถามได้เลยไอ้ใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่ อย่างไรและทำไมเนี่ยเขียนไว้เลยนะคะต่อมาดูข้อที่สี่นะคะข้อที่สี่เขาบอกว่า ตอบคำถามให้ตรงประเด็นตอบคำถามให้ตรงประเด็นคืออะไรก็ไอ้คำถามเมื่อกี้แหละที่เราตั้งไว้ว่ามีใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรและทำไม นะคะต่อมา ข้อที่ห้าข้อสุดท้ายเขาบอกว่า อ่าหลังจากที่เราตั้งคำถามอะไรเสร็จตอบคำถามเสร็จแล้วเราจะต้องมาเรียบเรียงประโยคนะคะให้ได้ใจความนะคะด้วยภาษาของตัวเราเอง ถ้านักเรียนนะคะพอจะเข้าใจแล้วทีนี้ครูจะมายกตัวอย่าง ตัวอย่างของการอ่านจับใจความสำคัญจากนิทานเนี่ยเดี๋ยวครูจะลองยกตัวอย่างให้นักเรียนดูสักหนึ่งเรื่องมาดูเรื่องแรกนะคะเรื่องที่ครูยกมาเนี่ยก็คือ นิทานเรื่องเด็กเลี้ยงแกะนะคะเรามาเริ่มกันเลย ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีเด็กชายคนหนึ่ง ทำหน้าที่ต้อนฝูงแกะ ออกไปกินหญ้าที่เนินเขาเป็นประจำทุกวัน และคอยป้องกันไม่ให้หมาป่าเข้ามากินแกะของเขาได้ วันหนึ่ง เด็กชายรู้สึกเบื่อหน่ายที่ต้องนั่งเฝ้าฝูงแกะเป็นเวลานาน เขาจึงคิดหาเรื่องสนุกๆทำ เขาจึงได้แกล้งร้องตะโกนออกไปว่า ช่วยด้วยจ้า ช่วยด้วยจ้า มีหมาป่ามากินแกะของผมแล้ว พร้อมกับวิ่งเข้าไปในหมู่บ้าน พวกชาวบ้านได้ยินว่ามีหมาป่ามากินแกะ ก็พากันทิ้งงานที่ทำอยู่เพื่อออกมาช่วยไล่หมาป่า แต่เมื่อพวกเขาวิ่งไปที่เนินเขา ก็ไม่พบหมาป่าเลยสักตัว เด็กชายเห็นดังนั้นก็พูดหัวเราะเยาะชาวบ้านว่า ฮ่าฮ่าฮ่า ได้แกล้งหลอกคนนี่มันสนุกดีจริงๆ เด็กชายหัวเราะชอบใจ แต่พวกชาวบ้านกลับรู้สึกโมโหเป็นอย่างมาก และด้วยความคึกคะนอง เด็กชายก็หลอกชาวบ้านซ้ำอีกหลายครั้ง และพวกชาวบ้านก็วิ่งออกมาช่วยทุกครั้ง แต่ก็พบว่าเป็นเพียงแผนของเด็กชายเท่านั้น จนมาวันหนึ่ง มีหมาป่าออกมาไล่กินฝูงแกะของเขาจริงๆ เด็กชายจึงร้องตะโกน ช่วยด้วยจ้า ช่วยด้วยจ้า หมาป่ากำลังกินแกะของผม ช่วยด้วยจ้า ช่วยด้วยจ้า หมาป่ากำลังกินแกะของผม เขาร้องตะโกนให้คนช่วยจนเสียงแหบ แต่ก็ไม่มีชาวบ้านคนไหนช่วยเลยสักคน ทั้งยังตอบกลับไปว่า คราวนี้เจ้าจะหลอกพวกข้าไม่ได้อีกแล้วแหละ เด็กชายจึงรู้สึกเสียใจมากที่ไม่มีใครเชื่อเขาเลย ทำให้ฝูงแกะของเขาถูกหมาป่ากินจนหมดฝูง เด็กชายร้องไห้พร้อมกับพูดว่า เพราะข้าไม่ดีเอง ข้าชอบพูดโกหก เพราะเห็นว่าเป็นเรื่องสนุก แต่สุดท้ายการพูดโกหกของข้ากลับทำให้ข้าเดือดร้อนเสียเอง นะ นิทานเรื่องนี้ก็จบลง ทีนี้เมื่อสักครู่นะคะ เราได้อ่านนิทานกันไปเรียบร้อยและหนึ่งรอบนะ ต่อไปจะเป็นการตั้งคำถามเพื่อจับใจความสำคัญจากนิทาน อย่างที่ครูบอกข้างต้น ว่าจะต้องตั้งคำถาม อ่า ว่ามีใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรและทำไม มาดู อันนี้ครูตั้งคำถามให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูใคร ใครในที่นี้ก็คือใครคะลูก เด็กชายคนหนึ่งนะคะ เด็กชายคนหนึ่ง เด็กชายคนเนี้ยทำอะไร ตอบว่าเลี้ยงแกะ แล้วทำไมต่อ และชอบพูดโกหก ใช่ไหม ต่อมาต่อมา ที่ไหน ที่ไหนในเนื้อเรื่องเขาว่าที่ไหนคะ ที่เนินเขานั่นเอง เมื่อไหร่ล่ะ อ่ะ บางทีในเนื้อเรื่อง อ่า บางเรื่องอาจจะไม่บอก แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยเขาก็บอกเลยว่าวันหนึ่ง หนูก็เขียนวันหนึ่งไปเลยค่ะ วันหนึ่ง เมื่อไหร่วันหนึ่ง อย่างไร เรื่องราวมันเป็นอย่างไรล่ะ ก็คือมีหมาป่าออกมาไล่กินฝูงแกะใช่ไหมคะ เด็กชายเนี่ยจึงขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน แต่ก็ไม่มีใครช่วยนั่นเอง อ่ะ สุดท้าย ทำไม และทำไมล่ะ ทำไมล่ะคะนักเรียน ทำไมก็เพราะว่าเด็กชายเนี่ยชอบพูดโกหก จนทำให้ชาวบ้านเนี่ยไม่เชื่อถือเลย ไม่เชื่อเลย ใช่ไหมคะ ง่ายไหมคะ ทั้งหมดที่ครูสอนมาง่ายไหมคะลูก อ่ะ ง่ายๆ เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนนะคะ ลองไปทำดู แต่ทีนี้การจับใจความสำคัญเนี่ย ขั้นตอนมันยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวไปดูสไลด์สุดท้ายกันนะคะ ถึงขั้นตอนสุดท้ายหรือว่าสไลด์สุดท้ายนั่นเองนะคะ ก็คือการเรียบเรียงภาษาเป็นของตนเอง เรียบเรียงภาษาเป็นของตนเอง ซึ่งเราจะต้องเอาข้อความเนี่ยมาจากการที่เราตั้งคำถาม แล้วเอาข้อมูลจากตรงนั้นเนี่ยที่เราตอบคำถามไปเนี่ยมาเรียบเรียงให้เป็นสำนวนหรือว่าภาษาของนักเรียนเอง อันนี้ครูยกตัวอย่างมาจากที่ครูตั้งคำถามเมื่อสักครู่นะคะ ครูได้ข้อความดังนี้ เด็กชายคนหนึ่งเลี้ยงแกะอยู่ที่เนินเขา และเขาชอบพูดโกหกเป็นประจำ วันหนึ่ง มีหมาป่าออกมาไล่กินฝูงแกะ เด็กชายจึงขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน แต่ก็ไม่มีใครช่วย เพราะเด็กชายชอบพูดโกหกจนชาวบ้านไม่เชื่อ อ่ะ ทีนี้ก็คือเป็นการจบเสร็จสิ้นของกระบวนการจับใจความสำคัญจากนิทาน เพียงเท่านี้เลย ง่ายๆ อ่าน แล้วเราก็ตั้งคำถาม ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง เสร็จแล้วเราเอาคำตอบที่เราได้มานะคะ มาเรียบเรียงให้เป็นภาษาของนักเรียนเอง ถ้านักเรียนเข้าใจเรียบร้อยแล้ว วันนี้ครูก็มีแบบฝึกหัดมาให้นักเรียนทำ เมื่อนักเรียนทำเสร็จ ให้นักเรียนนำแบบฝึกหัด ส่งได้ที่ครูประจำชั้น นะคะ สำหรับวันนี้วิชาภาษาไทยมีเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ